สวัสดีค่ะ Welcome back to No One Survived How to กับ MieoGaming นะคะ เราเห็นคอมเมนต์จากเพื่อนในช่องได้ถามว่าของที่เราฟาร์มไปแล้วเนี่ย มันจะรีอีกรอบใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ค่ะ อยู่ที่เราตั้งว่าจะให้รีกี่วัน หรือว่าจะไม่มีการรีของขึ้นก็ได้ถ้าเราอยากเล่นแบบยากๆเดี๋ยวจะพาไปดูการตั้งค่าแต่เริ่มต้นนะคะ สมมุติว่า เรายังไม่ได้เริ่มเล่นเนี่ย การตั้งค่าจะอยู่ที่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาไป เรื่อง New Game นะคะ อันนี้เริ่มแรกเลยก็คือใส่ save name ของเราว่าเราจะเอาชื่อ save เนี่ยว่าอะไร แล้วแต่ความยากของเกมก็จะเป็นแบบว่า relax ไม่ซีเรียส ชิลๆอันที่2ก็จะเป็นแบบภัยพิบัติก็จะมีพวกฝนตกพายุเข้าหิมะก็จะหนักกว่าปกติทั่วไป แล้วก็อันที่3ก็จะยากไปเลย แต่ถ้าเราอยากแบบว่าไม่ต้องตั้งเองก็ ให้เราเลือกเอาเองโดยที่ไม่ต้องตามเขาอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง Zombie Web Attack เอาใช่ไหมเอากดไป เล่นชิวๆแต่มี Zombie Web มาด้วย แล้วก็ Starter Kit หมายความว่าเริ่มต้นเนี่ยจะมีเสื้อผ้ามีปืนหรือเปล่า มีคอมีขวานหรือค้อนอะไรใดๆด้วยไหม แต่ถ้าไม่มีก็คุณก็เริ่มสร้างแต่ต้นเลย ส่วน Zombie Web เอากี่วัน ก็คือเริ่มแต่มาทุกวันเลยก็ได้ แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่ที่คุณสร้างไหว หรือจะ3วัน 7 วัน หรือ 10 หรือ 15 แล้วแต่สะดวกนะคะ ส่วน Web Multiple จะเอาประมาณคูณเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณอีกนะคะ ความยากง่ายที่คุณต้องการอ่ะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของ ซอมบี้ ฆ่ายากฆ่าง่ายแล้วแต่คุณเลือกเลยนะคะอย่างที่ชอบเอาความสะใจแล้วแต่ แล้วก็ หมายความว่าเดี๋ยวนะคะ อื่นๆก็คือเป็นความยากง่ายทั่วไปทั้งหมดเลยคุณก็เลือกเอา จะเอาแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์เอาไวรัสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ เข้าใจเหมือนกับว่าเวลาซอมบี้โดนตัวเราเนี่ยจะโดน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะเพิ่ม skill ลดไวรัสที่ข้างล่างขวาสุดอะค่ะว่ามันจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกด้วยทุกอย่างแต่จริงๆการเล่นเกมไม่จำเป็น ต้องแบบว่า fix หรือเหมือนคนอื่นเอาที่ความสบายใจของเราอะค่ะเข้าใจใช่ปะคะ ประมาณนี้ ซอมบี้ respawn คืออันแรกก็เหมือนกับว่าน่าจะเกิดขึ้นไวกี่เท่าอะไรอย่างนี้มั้งคะเพราะว่าบางจุดที่เราต้องไปฟาร์มอ่ะมันจะมีซอมบี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเราก็สามารถเลือกระยะเวลาในการเกิดขึ้นช้าหรือเร็วหรือจำนวนได้อยู่ที่เราเลือกส่วนอันนี้คือจำนวน วันของแต่ละปีคือทุกคนอยากเล่นนานๆเอา360วันเหมือนปัจจุบันเลยก็ได้เหมือนชีวิตจริงก็ได้หรือจะเอาแค่40 80แต่ส่วนตัวเหมียวที่เล่นมา40กำลังดีค่ะ มันเยอะเกินไปน่ะเพราะเกมมันก็คือเราน่าจะฟาร์มหมดแล้วแต่ถ้าเล่นหลายๆคนน่าจะสนุกก็จะเอา360เลยก็ได้นะคะ ส่วน เดี๋ยวนะ เอาทีละข้อเนี่ยค่ะที่จะเป็นloot เราจะเอาแบบว่าหายาก เอา normal หรือว่า เอาแบบไหนขึ้นอยู่กับเรา แล้วก็ตรงนี้คือการตั้งค่าว่าจะให้ มันรีอีกรอบอะวันไหน 20 40 30 หรือจะไม่ให้รีก็ได้แล้วต่อเรา อย่างที่บอกอะค่ะ ที่บอกว่าจะเอาให้แบบรียังไง เข้าใจใช่ปะคะ ส่วนอันนี้ permadeath น่าจะเกี่ยวกับว่าตายแล้วตายเลยไหม หรือว่ารีขึ้นมาหรือเปล่าหมายถึงตัวเราอะนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้ อันนี้ยังไม่เคยกดนะ เหมือนกับว่าพอเราตายเริ่มใหม่เลยไหม อันนี้ยังไม่เคยเลือกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราตายหรือว่าซอมบี้ตายหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้เป็น merchant ก็คือร้านค้าที่ เราไปซื้อของน่ะจะให้เขารีของกี่วัน 5 วัน 10 วัน หรือว่า 20 วันแล้วแต่เราค่ะ ส่วน PVP ก็น่าจะไปเจอคนอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็คือเลือกเล่นกับคนอื่น หรือไปเจอเซิร์ฟอื่น ซึ่งเหมียวไม่ได้เลือกนะคะ ก็คือเลือกง่ายๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปดู save ที่เหมียวเลือกไว้ ว่าแล้วสมมติผมเล่นไปแล้ว ผมอยากรู้ว่า จะกดดูว่ามันรีของกี่วัน กดตรงไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไป เลือกง่ายๆนะคะ สักครู่นะ รอ save แป๊บหนึ่ง ทุกอย่างมันอยู่ที่เราตั้งค่าแต่แรกฮะ แล้วก็ถ้าใครแบบเกมนี้ไม่มีภาษาไทยเนาะ ก็ใช้ Google Translate ฮะ ก็กดตรงกล้องแล้วก็ เลือกเป็นภาษาไทยก็จะ Translate ได้ทุกคำมันก็จะง่ายขึ้น หรือบางตัวก็ลองเล่นดูก็ได้ฮะ save ออกมาก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนยังไม่ได้ลองทุกอย่างทั้งหมดนะ แต่ว่าเท่าที่ลองมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่ยากเดี๋ยวนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือของที่ร้านค้าจริงๆเลือก 5 วันกำลังดีนะคะ ถือว่านานไปด้วยซ้ำสำหรับคนที่ผมเล่นแล้วผมไม่รู้ กดตรงนี้ฮะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะตรงนี้ฮะ แล้วกด information มันจะขึ้นว่าที่ตัวเองเลือกตั้งแต่แรกอะ มันเลือกอะไรไป เอาใหม่นะ กดแท็บนะฮะ กดแท็บ อยู่ตรงเนี่ยฮะ พวก skill ของเรา แล้วกดที่ information มันจะขึ้นมาเลย เห็นไหมคะว่าที่เราเล่นไปแล้วเนี่ย กี่วัน 7 วัน อย่างที่เหมียวเลือกก็คือจะเป็นแบบ average ฮะ ความแบบว่ากลางๆ ไม่ยากไม่ง่ายมากนะคะ แล้วก็ให้ wave attack ทุก 7 วัน zombie wave แค่นี้เอง คูณ 1ก็พอ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ ถ้าเราเลือกไปแล้วอ่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนกลางคันได้ ระบบมันก็จะรวนเนาะ แล้วก็ ซอมบี้เกิดขึ้นแค่คูณ 1ก็พอ เหมือนกับว่าเราเข้าหมู่บ้านไปเนี่ยเราไปฟาร์ม มันมี 5 ตัว หลังจากนั้นไปมันก็เกิด 5 ตัว เข้าใจใช่ปะคะ ส่วนไอ้ spin เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันหมุนยังไงระยะเวลาหรือเปล่าไม่ชัวร์นะคะ ประมาณนี้ก็ zombie death rate ก็น่าถ้าโดนตัวเราน่าจะขึ้น ไอ้ตรงแอนตี้ไวรัสเราน่าก็จะลดเยอะหน่อยประมาณนี้ที่ตามที่เข้าใจนะ แต่ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็มาเม้นบอกได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ permadeath 30 อันนี้ก็ไม่ชัวร์เป็นตัวเรา แต่เกมนี้เหมียวยังไม่เคยตายนะ ยังไม่เคยตาย หมายถึงว่า save ล่าสุดซีซั่น3ยังไม่เคยตาย แต่ก็ลองดูเหมือนกันอาจจะตายก็ได้ อ๋อ นี่ไง อาจจะ reset all skill after death ก็ได้ อ๋อ อันนี้คือเหมียวติ๊กไปแล้ว ใช่ อ่ะ โอเค ให้เห็นเลย ก็สมมติว่าถ้าเหมียวเล่นครั้งเนี้ยซีซั่น3ถ้าเหมียวตายเนี่ย skill ทุกอย่าง reset เลย กูติ๊กทำไมวะเนี่ย งงเหมือนกันนะคะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าอย่าตายแล้วกันนะ พยายาม save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหมียวเลือกแบบภัยพิบัติไง มันก็จะดูยากยิ่งขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนใหญ่ loot distribution ก็เอาแบบ normal นี่ขนาด normal นะ โคตรเกลือเลยบอกก่อน ถ้ายิ่งแบบ rare ขึ้นไปอีกนี่คือหนักหนาสาหัสเลยนะคะทุกคน เอา normal ก็พอ แค่นี้ก็หายากแล้ว ส่วน loot respawn time ก็ 20 วันอย่างที่บอกค่ะ มันจะรีทุก 20 วันนะคะ แล้วก็ร้านค้าก็ 5 วันปกตินะคะ นี่คือสำหรับความรู้ที่ได้มาจากการเล่นเกมนี้ แล้วก็ถ้าใครสงสัยคำถามอะไรก็เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวจะหาคำตอบแล้วก็จะทำคลิปบอกให้เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ แล้วพบกันใน No One Survived How to part อื่นๆนะคะ บ๊ายบาย